ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าสะอาดนะ หน้าที่ทำการอำเภอบางปะกง ที่ทำการอำเภอบางปะกง ติดกับแม่น้ำบางปะกง อืม เริ่มมีของขายแล้วเริ่มมีของขายแล้ว มีหมูกระทะ อ๋อ อ่าฮะ เป็นร้านอาหารด้วย อ๋อมีร้านอาหาร ครับ โต๊ะนี้นั่งฟรีนะอืมแม่ค้าบอก แล้วก็ สั่งอ่าซื้อจากข้างใน ก็มานั่งได้นะเออที่ที่ที่เป็นแผงอ่ะเนี่ย ดีอ่ะเนี่ยมานั่งกินสบายเลยอ่ะ เออเนี่ยแม่ค้าบอก อืม
signature อร่อยนะ
นี่นี่ ปลากระพงคลุกฝุ่นเอาอย่าเอาฝุ่นมาเท <laughs> น่ากินอ่ะ โอเค ตะกี้เห็นเขาผัดก็น่ากิน เล็งๆไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูตรงนู้นก่อนทางนู้นก็มีอันนี้จะเป็นโต๊ะนั่ง อันนี้เป็นหมูจุ่ม วันนี้แดดกำลังร้อน เนี่ยแม่แม่ค้าก็บอกนั่นก็ ซื้อของมากินได้ เรายังตอนนี้แม่ค้ายังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยเข้าค่อยเข้าไปดู เนี่ย นี่ก็นั่งเขาบอกนั่งนั่งได้หมดเลย เออซื้อจากข้างในมานั่งกินตรงนี้ได้ด้วย อืม อ่าตรงนั้นคือท่าสะอาด อ๋อนี่ก็เป็นจิ้มจุ่มเหมือนกัน อืม อันนี้แม่น้ำบางปะกงนะอืม ทางนู้นออกไปทะเลไปอ่าวไทย ทางนู้นไป ฉะเชิงเทรา มีร้านอาหารด้วย เดี๋ยวเราไปดูร้านนั้นมีอะไรบ้าง อ๋อมีอาหาร ไก่หมึกห่อใบตองไม้ละสิบบาท อืมก็ ไข่หมึกใบตองอ๋อ เป็ดย่าง ตัวละห้าร้อยครึ่งตัวสองร้อยห้าสิบจานละร้อยแปดสิบ หมูกรอบ ข้าวหมูกรอบก็มี แซลมอนย่างซีอิ๊ว แซลมอนย่างซีอิ๊วแซลมอนย่างเกลือ ปูอัดวาซาบิ แซลมอนวาซาบิ นี่กุ้งช็อตน้ำปลานี่ ปีกไก่ บางกอกรอบ ขนมจีนเนี่ยนี่ก็มี ตอนนี้เวลาประมาณยังไม่ถึงห้าโมงนะอืมคนก็เลยน้อย คนยังไม่เลิกงานมากัน หอยจ้อ จริงอ่ะ หอยจ้อร้อยหนึ่ง
กินเลยครับ
เออ หอยจ้อร้อยหนึ่ง ชุด ชุดใหญ่ร้อยห้าสิบ อ๋อ
ร้อยอย่าง
ดูเดน่ากินอ่ะ
นี่ให้จอครับนี่ให้กิน
อันนี้ อันนี้ อันนี้หอยจ้อ
ใช่ครับ
เออ น่ากิน
รับเก็บอะไรดีครับก็มีข้าวขาหมูมีกระเพาะปลายอดมะพร้าว
ครับ อ๋อ โอเค นี่กระเพาะปลา
กระเพาะปลาชุด
ยอดมะพร้าวชุด ชุดละห้าสิบ พิเศษหกสิบ โอเค ครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เพิ่งมาวันแรก
สบายเลยครับเดินชมได้เลย
เพิ่งมาวันแรกยังไม่เคยรู้มีอะไรกินบ้าง ข้าวคลุกกะปินี่ สุดยอดที่สุดในโลก <laughs> ข้าวผัดกุ้งจานใหญ่ร้อยสี่สิบ ผัดกลางร้อยหนึ่ง อืม ข้าวผัดปู จานกลางร้อยหนึ่ง น่ากินเนาะ ข้าวผัดปู นี่ข้าวผัดปูจานกลางร้อยหนึ่ง น่าสน โต๊ะ โต๊ะนั้นนั่ง นั่งได้ไหม นั่งฟรีใช่ไหมครับ โอเคครับ เนี่ยมา โต๊ะนั้นนั่งฟรีนะ อืม เดี๋ยวรอดูก่อน ขอบคุณครับ เดี๋ยวดู อันนี้แซ่บเวอร์ ยำ ยำ นี่ โอ้โห เพียบเลยยำ เมนูเยอะมาก นี่ ของย่างทะเลย่าง อืม อืม อันนี้พวกของทอด ก็มีปีกไก่ ปีกไก่ เอ็นไก่ ไส้ทอด หมูแดง ปากเป็ด คอหมูย่าง ไส้ย่าง ไส้ย่าง น้ำตก อืม ของน่ากินนั่นเลยอ่ะ อันนี้ปลาย่าง จิ้มจุ่มก็มี นี่ อันนี้ก็ยำย่าง อืม อันนี้นี่ก็มีร้านยำ ร้านยะ ยำอันนี้แหละ เน้นยำมั้ง ร้านยำ อืม นี่เมนูเพียบเลย เมนูเพียบเลยนะ ปลาพงแปะซะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เออ เออ ครับ เห็นแล้วน้ำลายไหล เห็นแล้วเพิ่งมาวันแรกครับยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างก็เลยต้องเดินดูก่อน มาจากบางพลีสมุทรปราการครับ อันนี้เครื่องดื่ม อันนี้หลบแดด อ๋อเป็นพวกยำแซลมอนนี่เห็นไหม อันนี้ก็ร้านยำ อืม ลาบเอ็นไก่ทอด โอ้ของทอดเพียบเลยอะ ดูดิ อืมเดี๋ยวดูก่อน ลูกชิ้นทอดเกี๊ยวทอด ร้านยำ ปลาย่าง โอเค วันนี้ร้านปิดเยอะเหมือนกันนะ อืมแต่ก็หลายร้านก็ยังเปิดอยู่ คนเริ่มมาแล้วอืม มีโต๊ะผมหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าหกหกโต๊ะแล้วอ่า หกโต๊ะหนึ่งโต๊ะผมสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดโต๊ะโอเค อันนี้อาหารที่กินนะเยอะมาก <laughs> ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหม อันนี้ยำผักกระเฉด ยำผักกระเฉดร้อยหนึ่ง ข้าวผัดหกสิบ หอยจ้อร้อยหนึ่งแล้วก็แฮมชีสทอด หกสิบบาท แล้วก็โค้กขวดใหญ่ห้าสิบบาท โค้กเท่าไหร่นะ โค้กลิตรลิตรหนึ่งอ่าห้าสิบบาทอืม อย่างแรกหอยจ้อ
เข้าไปค่ะ
อืม อร่อยอ่ะ ใช้ได้นะ ตกลูกละสิบบาทเอง ใช้ได้ อร่อยอ่ะ อร่อย อืม
เช็คค่ะ ไขว้ขาเริ่ม เช็คไหว มัดกันเพื่อ หนึ่งหกสอง เอามา เปลี่ยนขาค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคพักขากันค่ะ
ตอนนี้เวลาใกล้หกโมงแล้วนะ หกโมงเย็น อ่า เปิดเพลง ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์เปล่า <laughs> อย่าให้ติดนะ <laughs> ดู คนเริ่มมาเยอะขึ้นแล้ว บรรยากาศดีมากอ่ะ อืม